สวัสดีครับ เทรดทองวันนี้วันที่ ห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันพอดีติดธุระนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู โอ ไอ ก่อนนะครับ ตัวเลขที่คนสนใจ แนวโน้ม ยังเป็นยังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ผมยังมองขาขึ้นอยู่ ตัวเลขก็คือ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันเก้าร้อย นะครับ อย่างนี้เอาเราจะใช้เป็นแนวรับนะครับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวเลขน่าจะดันขึ้นไปถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้นะครับ นี่จากข้อมูล โอ ไอ นะครับ ส่วน Intraday Intraday วันนี้อ่า ขอ refresh แป๊บหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้ Intraday ของทองคำ สองเก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ราคาอยู่ช่วงนี้นะครับ ราคาอยู่ช่วงนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อ๋อ ให้ระวังนะครับ ให้ระวัง อาจจะโดนทุบได้นะครับ แถว สองเก้าสองห้า ถึง สองเก้าสามศูนย์ เนี่ย แถวนี้อาจจะโดนนะครับ อาจจะว่าเราเป็นจุดที่เฝ้าระวังไว้เลยนะครับ ห้าสามศูนย์ ครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับ ดูที่ time frame เอช โฟร์ เลยนะครับ เอช โฟร์ เอช โฟร์ เขาได้ทำแนวต้านไว้ตรงนี้นะครับ แนวต้านไว้ตรงนี้หนึ่งหนึ่งที่ แล้วก็รับของเขาไว้หนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ การ confirm ของ เอช โฟร์ อ่าเราอาจจะมองว่า เดี๋ยวให้เขาปิดเหนือฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แต่แนวโน้มเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมยังจะมองเป็นขึ้นนะขึ้นแถวนี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอ่า ช่วงราคานะครับ ช่วงราคาที่ปิดเมื่อกี้นะครับ สองเก้าสองห้า นะครับ ที่จาก โอ ไอ เนาะ โอ ไอ สองเก้าสองห้า เราเอาจะเอาเป็นเกณฑ์เนาะถ้าราคายืนเหนือได้นะครับ แต่ทางด้านเทคนิคของกราฟนะครับ เราจะทำแนวแนวรับแนวต้านไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แนวโน้มจะเป็นขาขึ้นนะครับ ขาขึ้น อ่า เพราะฉะนั้น เราจะมองเป็นขึ้นไปก่อนนะเรามาดู time frame ที่เล็กลงมานิดหนึ่งนะครับ หนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ละเอียดทีหนึ่ง เพราะว่าสี่ชั่วโมงแท่งเขาจะใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ปรับนิดหนึ่ง อ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงอ่า ราคานะครับ ราคาเขายังทำกรอบ sideway นะครับ ชัดเจนมาก อ่ะอยู่ในกรอบนี้นะครับ เพราะนั้นอ่า เราจะมองตรงนี้นะครับ ตรงนี้โซนหนึ่งนี้โซนที่หนึ่งอ่าโซนที่หนึ่งตรงนี้ ราคาตรงนี้เป็นโซน buy ได้เลยนะครับ อ่าในการเทรดสั้นนะครับโซนนี้ก่อน จะมองโซนนี้นะครับ buy อ่าส่วนกรอบราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ากรอบราคาเนี่ยตรงนี้สามารถ buy ขึ้นไปได้ครับสองเก้าศูนย์หกนะครับ อ่า อีกอันหนึ่งสองพันเก้าร้อยตาม โอ ไอ เลยพอดีนะครับ stop loss เราอาจจะตรงนี้ไว้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแผนของ เอช หนึ่ง นะครับ ทีนี้เราย่อยลงมาดู time frame เอ็ม สิบห้า ที่เล็กลงมาอีกนะครับ เล็กลงมาอีกหน่อย <coughs> อ่า เรามาดู โครงสร้างเขาก่อนนะครับ Market Structure ของเขานะครับ เขาได้อ่า ขึ้นมาแล้วก็ทำสวิงนะครับ swing low swing high นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการ sideway นะครับ sideway อย่างนี้กรอบนี้ละ เพราะนั้นจุดสำคัญที่เขาจะเปลี่ยนโครงสร้าง จุดสำคัญที่เขาจะเปลี่ยนโครงสร้างของ เอ็ม สิบห้า ก็จะอยู่ราคานี้นะครับ ผมจะให้เป็นราคานี้ไว้ก่อน แล้วก็ด้านบน เขาต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะมีอยู่สอง สองราคานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะ ทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับสองเก้าสองเจ็ด นะครับ ราคาปิดสองเก้าสองห้าขึ้นไปแล้วก็ follow ตามได้แล้วนะครับ อีกราคาหนึ่ง ด้านล่างนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับสองแปดแปดหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือเขาจะเป็นการย่อลงนะครับ กรอบของราคาตรงนี้ เราจะแคบเข้ามาอีกนะครับ แคบเข้ามาอีกหน่อยนะครับตีตรงนี้ ตรงนี้ผมจะให้มันเป็นการ consolidate เนาะเป็นการพักตัวเพราะนั้น โซนที่เราจะเล่นก็ตรงกันนะครับสองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยหก สองพันเก้าร้อย นะครับ เนี่ยฮะเป็นโซนที่เราจะ take buy ขึ้นไปนะครับ follow buy ขึ้นไป แต่ถ้าหากว่านะครับ แต่มีนิดนึง สมมุติว่าเรา follow buy ไม้แรกปุ๊บ นะครับ follow buy ปุ๊บแล้วทะลุ ทะลุนะครับ ทะลุ ทะลุปุ๊บ เราจะเปลี่ยนแผนเป็น sell นะครับ เราจะ sell ตรงบริเวณนี้นะครับ สองเก้าศูนย์ศูนย์แล้วลงมาข้างล่างนะครับ อ่า ถ้าเรา buy แล้วปุ๊บเขาเด้งมาเราจะปล่อยก่อนนะครับ เราอาจจะมาเก็บกำไรแถวนี้ก่อนนะครับ ในกรอบเขาก่อน แต่ถ้าเขาปิดได้เราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้คือจะลักษณะประมาณนี้นะครับ แผนของเรา เพราะฉะนั้นเราจะรอราคาใน time frame ของ เอ็ม สิบห้า นะครับ เราจะเลือกทางไปทางไหน เราจะเทรดสั้นในกรอบตัวนี้นะครับ ในกรอบตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะตามเขาขึ้นไปนะครับ อ่า ราคาส่วนราคาของกรอบ เอ็ม สิบห้า ที่เราจะเสี่ยงเข้าได้ก็คือ สองเก้าสองสอง สองเก้าสองสอง ปิด แต่คิดว่าเขาคงจะปิดเหนือ สองเก้าสองห้า นะครับ อ่า ตรงนี้เขาอาจจะปิดเหนือ สองเก้าสองห้า ขึ้นไปเลยให้เราเห็น เพราะว่าจาก โอ ไอ จากตัวเลขพวกนั้นนะครับ สองเก้าสอง สองเก้าสองห้า ประมาณเนี้ยนะเขาก็ต้องปิดอย่างเงี้ยเราก็ follow buy ตามนะครับ ส่วนเขาทะลุลงมา ถ้าเขาทะลุลงมา อันนี้ให้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว ส่วนถ้าเขาทะลุทะลุลงมาเหมือนอ่าเขาเราลงมาปุ๊บเรารับแล้วเขาทะลุเราจะยอม เอส แอล เล็กๆตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนหน้าเป็น sell นะครับ โดยที่ราคาเขาจะต้องหลุดอย่างนี้นะครับ หลุดอย่างนี้ แต่มันมีแต่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้จุดสังเกตเขามี demand เล็กๆ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ demand เล็กๆ ตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้นจะ confirm การหลุดจริงๆของโซนนะครับโซนของของกรอบตรงนี้แบบละเอียดจริงๆ คือเราจะให้ราคาก็ปิดต่ำกว่า สองพันเท่าไหร่เนี่ยฮะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบหกอ่ะสองพันแปดร้อยเก้าสิบหกเขาจะต้องปิดต่ำอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะ follow sell ลงไปนะครับ sell ลงไปข้างล่างนะครับ แสดงว่าเขาขึ้นมาแล้วเขาไม่ไปไม่ได้นะครับแล้วก็จะลงมา โอเคครับสำหรับแผนของเรามีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้าทุกคนสวัสดีครับ